อยู่ๆ เจ้าของของพวกเขาก็ล้มตาย ในขณะที่ลูกแมวทั้งหมดกำลังนอนอยู่ พวกเขาก็เปลี่ยนเป็นครึ่งคนครึ่งแมวทันที พวกเขาไม่รู้ตัวตื่นมาก็คุยกันปกติ นี่เด็กๆ ไปอาบน้ำได้แล้วนะ
โอเคครับ
โอเคงับ โอเคค่ะ อ้าว พ่ออาบน้ำเสร็จแล้วเหรอ พ่ออาบเสร็จแล้ว เดี๋ยวพ่อไปเตรียมอาหารให้นะ โอเคค่ะ เดี๋ยวพวกหนูไปอาบน้ำก่อน โอเคครับ ลูกน้อยของพ่อ เดี๋ยวฉันจะอาบน้ำให้ลูกเองนะจ๊ะคีน
แม่ ผมจำได้ว่าพวกเราเคยเป็นแมวมาก่อน แล้วเจ้าของของพวกเราล่ะ
เขาตายไปแล้วหรือเปล่าจ๊ะ ก็เป็นไปได้นะคะ
งั้นเดี๋ยวผมออกไปดูให้นะ
แล้วแคนแคนก็เล่าเรื่องทั้งหมดให้พ่อฟัง เรื่องมันเป็นแบบนี้นี่เองไม่น่าเลยเจ้าของของพวกเรา
งั้นเดี๋ยวผมไปเปลี่ยนชุดก่อนนะ พ่อก็เรียกรถพยาบาลด้วยล่ะ
โอเค ลูกน้อยของพ่อ
ผมไปแล้วนะ ผมไปจริงๆละ
คนคนนี้ได้เสียชีวิตลงแล้วค่ะ และทุกคนก็ร้องไห้ หมอจะฝังศพไว้ตรงนี้นะคะ
ครับคุณหมอ
หลังจากพวกเขากินข้าวเสร็จ ออกไปเล่นข้างนอกกันครับพ่อ โอเคจ้า และหน้าบ้านของพวกเขาก็มีจดหมายวางอยู่ จบบริบูรณ์ตอนที่2ค่ะ